สวัสดีครับ พบกับผมและใครๆก็เข้าครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหวังว่าเมนูที่ผ่านไปทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมคงมีโอกาสได้ลองทำกันนะครับวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆนะครับสำหรับทุกท่านที่มีเตาอบยิ่งง่ายใหญ่เลยนะครับเป็นมะเขือเทศยัดไส้นะครับเป็นไส้อะไรทำยังไงนั้นมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยโอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมมีกุ้งขาวนะครับสับนะครับไม่เชิงสับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมานะครับผมมี caper นะครับมีมะเขือเทศ กินเนื้อนะครับคือเป็น table tomato คือมันจะกรอบๆชิ้นใหญ่เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งแล้วทำมันเป็นถ้วยนะครับผมมีไทม์ Parmesan ชีสนะครับ พริกหวานไม่ใช่พริกหวานพริกชี้ฟ้า หั่นเป็นเส้นๆนะครับพริกยักษ์หวานไปแล้วก็มี bell ก็คือหรือว่าพริกหวานเนี่ยครับสามสีหั่นเต๋าเล็กแล้วก็มีทาบาสโกคุณผู้ชมโอเคมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับอย่างแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมไส้ที่เราจะยัดในมะเขือเทศกันก่อนเลยนะครับผมจะหมักกุ้งนะครับด้วยเกลือ นะครับ2 หยิบมือนะครับ พริกไทยดำนะครับ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นแล้วอะไรก็เกลือพริกไทยดำและน้ำมันมะกอกแน่นอนครับแต่ว่า มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสูตรพื้นฐานที่ทำให้อาหารรสชาติออกมาได้แหลมเลย นะคุณผู้ชม วันนี้ผมดัดจริตนิดนึงครับผมขี้เกียจมือเลอะผมก็ <laughs> เอาพายเขี่ยคนๆปกติ ผมจะขยำเลยนะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้ผมตั้งกระทะให้มันร้อนนะครับแล้วผมหลีลงมานิดนึงละ ให้มันร้อนจัดผมไม่ได้เทน้ำมันลงในกระทะนะครับเพราะผมถือว่าผมใส่ลงในกุ้งนี้ละ โอเค ผมลงไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็ ผมลงไทม์ลงไปเลยผมไม่ฉีกผมไม่มาเด็ดทีละใบนะผมลงไปทั้งก้านแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกคุณผู้ชม โอเค เราก็ผัดไป กุ้งบิน โอเค ปล่อยมันไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม นี้ผมจะปล่อยให้กุ้งค่อนข้างแห้งเกรียมนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะลงผัดต่อนะครับตอนนี้เราก็จะรอ เรากลับมาบนเขียงก่อนคุณผู้ชม บนเขียงนี้ ที่ผมจะเตรียมต่อไปนะครับก็คือ มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศผมจะ หั่นเปิดฝามันคุณผู้ชม อย่างนี้นะครับอันนี้ผมหั่นเบี้ยวไปหน่อยไม่เป็นไร แล้วผมก็จะใช้เจ้านี่เรียกว่าช้อนควานนะครับ มันสร้างความสะดวกให้เรามากเลยเวลาเราต้องการจะเอา ไส้ข้างในมันออกคุณผู้ชม เราก็ ควานออกไปดื้อๆเลย นะครับ มันเหมือนจะมีคมแต่มันก็ไม่คมอ่ะแต่คุณผู้ชมก็ต้องระวังนะฮะเวลาใช้อย่าให้มันมาบาดมือ ถึงแม้ว่ามันจะไม่คมเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่ากระแทกเข้าไปแรงๆมันก็ได้เลือดเหมือนกันนะ โอเคครับคุณผู้ชมหลักๆแล้วก็คือเราก็จะคว้านเอาไส้เอาเม็ดมันออกนะฮะ แล้วก็ พยายามทำให้มันมีพื้นที่เป็นแบบเหมือนถ้วยอ่ะเราจะใช้มันเป็นถ้วย นะครับเนี่ยก็ปาดๆมันแล้วก็ ทำตรง ขอบตรงปากมันให้มันกว้างๆหน่อย โอเคผมได้ถ้วยหนึ่งอันละ หนึ่งใบละพักไว้อย่าลืมบนเตานะฮะ มาขูดๆมันด้วย อย่าให้มัน ไหม้ซะทีเดียวโอเคทีนี้กุ้งผมเริ่มมีคราบหวานๆได้ที่แล้ว นะฮะผมก็จะลง พริกหวาน ลงไปเลย น้ำในพริกหวานมันก็จะคายออกมาคุณผู้ชม อันนี้ปล่อยมันไปให้มันตลบอบอวนไปด้วยกลิ่น มันหอมหวนของมันเองนะครับ <laughs> กุ้งเราบินได้นะครับคุณผู้ชมผมหรี่ไฟนิดนึง เพราะมันค่อนข้างจะแรงมากแล้วตอนนี้ ผมหรี่ไฟแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไปกลับมาที่มะเขือเทศต่อ ผมมี2ลูกผมก็จะทำให้มันเป็นถ้วยทั้ง2ลูกนี่แหละ พอมันเป็นถ้วยแล้วหลักๆก็อย่างที่บอกครับเอาไส้เอาเม็ดมันออก เราพักไว้ทีนี้เรามาจบในกระทะนี่ ผมยังเหลือ เจ้านี่นะครับแต่ว่าเจ้านี่เนี่ยเดี๋ยวเราผัดทีหลังแยกต่างหาก นั่นคือพริกยักษ์หรือว่าพริกชี้ฟ้าแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกเลยนะเรียกพริกยักษ์อะ โอเค ตรงนี้ผมยังไม่ได้ปรุงเลยคุณผู้ชมผมใส่เกลือ ลงไปหน่อย นะครับเกลือแล้วก็พริกไทย โอเคผมปิดไฟแล้ว โอเคครับนี่ผมได้ ไส้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรากลับมาประกอบร่างกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับทีนี้เราจะตักไส้ ที่เราเตรียมไว้นะครับเจ้ากุ้งพริกหวานนั่นแหละเน้นกุ้งหน่อยคุณผู้ชม จับยัดลงไป นี่ฮะเน้นๆ เช่นเดียวกันกับอันนี้ ครับ เราไม่ต้องผัดให้ สุกมากบนกระทะนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบต่อ เผื่อไว้สักนิดนึง โอเคครับคุณผู้ชมผมขูดลงไปเลย โอเคครับไอ้ที่ขูดๆมาเราก็ กวาดมัน ขึ้นมาให้หมดคุณผู้ชม โอเค โอเคครับทีนี้ตัวฝามัน ผมวางแยกไว้ผมอยากจะอบให้ข้างบนมันละลาย เดี๋ยวเติมอีกหน่อย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาเข้าอบที่180องศาเซลเซียสนะครับก็อบจนกว่าข้างบนมันจะแห้งกรอบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคทีนี้ จบในเตานะครับเดี๋ยวเรามา ผัดเจ้านี่รอแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเสิร์ฟกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียม ผัด พริกยักษ์เรากันเลย โอเคคุณผู้ชม ลงไปเลย ทีนี้เราผัดเอาสีเฉยๆนะครับเราเอามาแต่งจานแล้วก็ทานคู่กับเจ้ามะเขือเทศทรงเครื่องของเรา ครับเราก็ลงเกลือเช่นเคย เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกเมื่อกี้เราลงไปแล้ว นะฮะอันนี้เราก็แค่ ให้มันได้สีเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้ที่เด็ดก็คือผมจะลงทาบาสโกลงไปด้วยคุณผู้ชม ให้มันแบบ อมเปรี้ยวอยู่ในพริกเลยอ่ะ นะฮะ ประมาณว่าเปรี้ยวกันไปเลยทีเดียว โอเคผัดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้แล้วก็มาประกอบตอนอบเสร็จทีเดียวเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเตรียมจัดจานก่อนเจ้าพริกที่ผมผัดไว้นะครับ จะลงข้างล่างไปเลย โอเคครับหลังจากนั้น มะเขือเทศ โอเค ว้าว ร้อนครับ โอเคสู้ซ่าเลยคุณผู้ชม คน ลงหาตัวช่วยละไม่งั้นไม่ขึ้นครับ โอเค มีที่ตักก็ใช้ที่ตักนะครับ จะได้ ทุ่นไป ฟุบ วางปุลงไปเลยคุณผู้ชม แล้วเราก็ ข้างบนเนี่ยเราจะโรยด้วย caper หนึ่ง เราก็จะปิดฝา โอเคครับ ตอนนี้ถึงเวลาตกแต่งตามอัธยาศัยแล้วคุณผู้ชม เรา หาอะไรงามๆมาแต่งหน่อยแล้ว โอเคครับ แล้วก็เอาทาบาสโก เหยาะรอบๆให้มันได้สีด้วยคุณผู้ชม โอเค วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มะเขือเทศอบทรงเครื่องของผม พร้อมรับประทาน เอาไปเสิร์ฟคู่เป็น side dish ก็ได้นะครับ อันนี้เหมาะมาก ง่ายนิดเดียวเอง